ช่อง 8 มวยไทย SuperChamp นะครับในค่ำคืนนี้ โอ้โห สังเวียนของเรานี่ร้อนระอุทีเดียวเลย มันกันสุดๆไปเลยนะฮะ และตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงคู่เอกของเราแล้วนะฮะ และอย่างที่ผมบอกไปพูดชื่อไปทุกคนจะต้องรู้จักนะฮะสำหรับคู่เอกของเรานะครับหมัดเหล็กเมืองตรังนั่นเองนะครับ แชมป์หลายรายการครับผมในค่ำคืนนี้เจอกับนักสู้พันดุจากสวิตเซอร์แลนด์ที่ฝีมือไม่ธรรมดา เพราะเขามากับความเป็นแชมป์ยุโรปด้วยนะครับ ในพิกัด 64 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ฟอร์มดีทั้งคู่แบบนี้ ผมว่ามีน็อกกันแน่ ๆ เลยครับ ติดตามกันด้วยครับ และแน่นอนในค่ำคืนนี้นะฮะ ถ้าสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยท่าเตะก้านคอ เข่าลอย หรือศอกกลับนะครับ แอนตาซินมอบให้เลยครับ 10,000 บาท ถ้าจระเข้ฟาดหางแอนตาซินให้เต็มๆเลยครับ 30,000 บาท And now it is time for the main event of the night between Thailand and Switzerland. Let's give it up for Kevin Joliet from Switzerland. At 28 years of age with a record of 19 wins หมัดมวยครบเครื่องนะฮะศอกคมและหนักผ่านสังเวียนในยุโรปมาอย่างมากมาย และสำหรับมุมแดงของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดาราเอก Revolution Muay Thai ภูเก็ต นี่นะคือดาราเอกจากตรังนะครับ อายุ 25 ปีชนะมาแล้ว 44 ครั้งครับผม มวยหนักนะฮะ มวยหมัดหนักต่อยคมฉายา หมัดเหล็กเมืองตรัง ดีกรีแชมป์จากหลายสังเวียน เขามาทีไรนะฮะ พวกเราจะมีไฮไลท์สวย ๆ ได้ชมตลอดเลย และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณอวยพรเขียวกุ้ง
ช่อง8 มวยไทย SuperChamp ครับเดินทางมาถึงคู่เอกวันนี้ครับพิกัดน้ำหนัก 64 กิโลกรัมครับ หมัดเหล็กเมืองตรังครับมาแล้วครับดาราเอกเรโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตวันนี้จะพบกับเควินจอเลียตจากสวิตเซอร์แลนด์
วัย 25 ปีครับ ดาราเอกโลชั่นมวยไทยภูเก็ตครับ 165 มาหลากหลายหลายทิศทางหลายอารมณ์ครับ มีเวอร์ชั่นสวยๆ อย่างที่คุณกายเรียนไว้ครับ แล้วทุกครั้งก็จะมีผ้าขาวม้าคาดเอวมาด้วยครับ เดี๋ยวติดตามดูครับลูกนี้จะมี action อะไรสวยๆครับ
กระโดดเตะนี่ก็น็อกมาแล้วนะครับกระโดดหลอกจะเตะแล้วก็ตวัดหมัดฮุกน็อกก็มีมาแล้วนะครับสำหรับหมัดเหล็กเมืองตรังคนนี้ครับ มาดูทางด้านของเควินจอเลียสบ้างครับคู่ต่อสู้ของดาราเอกนะครับ วัย 28 ปีครับสูง 167 เซนติเมตร ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ขุนศึกมวยไทยครับที่อ่าวนางกระบี่
เป็นลูกศิษย์ของเพชรเอกสสุวรรณภักดีนะครับ แล้วก็มีคุณชายครับสุทธินันท์ฤทธิบริรักษ์ครับลูกชายของโกมันจันดีครับคุณสุขสวัสดิ์ฤทธิบริรักษ์คงจะลุ้นอยู่หน้าจอช่อง8ครับ ค่ายขุนศึกมวยไทยนั้นอย่างที่คุณมารุตเรียนไว้ครับ แม่ล่าสุดก็ซุปเปอร์บอลนะครับไปซ้อมอยู่ที่นั่นครับที่จังหวัดกระบี่ครับ แล้วก็มีเทรนเนอร์เกรนะครับคอยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
คุณสุทัศน์ม่วงมันแล้วครับเทรนเนอร์เก
ครับ
นี่ครับลีลาไหว้ครูของหมัดเหล็กเมืองตรังครับวันนี้ต้องจับตาดูครับ จะมีท่าแปลกๆท่าสวยๆมาให้กับแฟนๆมวยได้ชมหรือไม่ครับ
นี่บ้านเดียวกับอดีตนักมวยดังครับพุทธล้อเหล็กครับแล้วก็มีอาคมเฉ่งไล่ด้วยนะครับ จังหวัดตรัง แสงฮีรันลูกบ้านใหญ่นี้ก็จังหวัดตรังเหมือนกันครับนักมวยดัง นี่เป็นคู่ปิดท้ายส่งท้ายวันนี้ครับวันพ่อแห่งชาติมันจริงๆครับวันนี้ Muay Thai SuperChamp ขอบคุณหัวหน้าคณะขอบคุณน้องๆนักมวยทุกคนทุกค่ายทุกประเทศนะครับสร้างความตื่นเต้นสนุกเร้าใจในรูปแบบกีฬามวยไทย3ยกให้มีคุณค่าครับ แบบไร้เกมการพนัน ภายใต้กฎกติกาชัดเจนครับ ช่วยกันสร้างสรรค์นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากช่อง8ทุกๆท่านเลยครับ รวมถึงคณะการจัดการแข่งขันทุกคนครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อสำคัญขอบคุณ FC หน้าจอครับไม่ว่าในประเทศ หรือว่าในประเทศไทยครับหน้าที่ของอวยพรเขียวกุ้งครับ21:57 น.ครับบรรยากาศสดๆจากป่าตอง boxing สเตเดียมครับ
คู่เอกวันนี้ครับยังรอแจกอยู่นะครับจากแอนตาซินครับ
ครับ
บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับนะครับแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าจระเข้ฟาดหางแอนตาซินมอบให้ 30,000 บาทครับ
นั่นแหละครับขวามือหน้าจอนั้นอดีตนักมวยดังนะครับเพชรเอกสสุวรรณภักดีครับเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ขุนศึกมวยไทยครับที่จังหวัดกระบี่ มีคุณสุทธินันท์ฤทธิบริรักษ์นะครับหรือว่าคุณชายนะครับ เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ อนุคณะกรรมการกีฬามวยครับลูกชายของโกมันจันดีครับคุณสุขสวัสดิ์ฤทธิบริรักษ์ เคยสร้างมวยเอกมาเยอะครับเอาครับมาแล้วครับนี่ค้รับไม่จุดขายของเขาครับ
มาแล ว
อาจารย์ปิยะเหลงสุดใจบอกว่าถ้ามือไม่แตะพื้นนี่ทำได้นะครับนี่เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับต้องส่งเสริมกันแบบนี้ครับ
ทั้งม้าดีดกระโหลกทั้งกระโดดเตะนะครับมาแล้วครับ
เอาครับมาเลยครับแอนดาซินรออยู่ครับ มีโอกาสและต้องโชว์ต้องฉายครับ หลุดมาโดนวางแข้งครับ
นี่ถือ
เจอกับดาราเอกนี่อย่าไปตกใจนะครับ ประเภทมาแบบไม่มีเวอร์ชั่นครับ
เป็นดาว
งัด
TikTok อีกคนหนึ่งนะครับสำหรับดาราเอกครับโลกโซเชียลน่าจะรู้จักกันดี โอ้ฮุกซ้ายสวยครับ วันนี้จอเลียต้องกาดสูงๆนะครับลูกแปลกๆนี่มาหลากทิศหลายทางแล้วครับสำหรับดาราเอก
เอาครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับก่อนการชูมือครับอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ โยกยั่วอย่าหลงทางครับ อย่าหลงทางครับเจอดาราเอกนิ่งๆครับเควินจากมวยไทยกระบี่ ขุนศึกมวยไทยตั้งศอกเอาตั้งศอกโอ้ยเจอฮุกซ้าย
โอ้โห
แม่ โอ้ยหลุดครับเตะโดนกลางหลังเลยครับ
แค่พังงะนะครับเจอหมัดซ้ายของดาราเอกเข้าไปครับจิ้มลำตัว
เมื่อสักครู่ดาราเอกก็เจอศอกซ้ายหน้าเข้าไปครับนั่นแหละครับ เลือดกบปากเลยหรือเปล่าครับ แก้เกมนะครับ เพชรเอกนั้นยอดมวยดังครับแก้เกมมาให้แล้วครับ แม่ไปไฟสูงครับ นี่ครับโอ้
โอ้โหจะฮุกซ้ายครับ
ย ดักรออยู่แล้วครับฮุกซ้ายหน้าครับ มาโดนนับเลยครับ โอ้โหเหลือร้ายจริงๆครับทางด้านของดาราเอก
โอ้ยังยืนงงอยู่ครับอันตรายแล้วครับเหลือเวลาอีกนาทีเศษๆครับ
เอาครับ เอาครับเดี๋ยวจะได้ดูลีลาอะไรหรือเปล่าครับ ได้ดูลีลาอะไรหรือเปล่าครับ แม่ ป้ายหน้าไว้
โอ้แข้งขายังสั่นอยู่นะครับเควินจอลเลียสครับเจอฮุกซ้ายเข้าไปครับนับ8เดินเข้าหาแล้วครับดาราเอกจิ้มลำตัวให้พะวงก่อนครับ
ก็พยายามจะตั้งศอกหน้าสู้นะครับ แม่ดึงสติกลับมาดีๆครับเควินจอเลียส จากขุนศึกมวยไทย เข้าลอยอีกแล้วเอามาแล้วครับ ได้เวลาโชว์บินแล้วครับทางด้านของดาราเอก มี FC แกเยอะนะครับ แม่ เจาะล่างให้พะวงครับ เดี๋ยวดูครับจะมาทรงไหนครับ กระโดดเตะคู่ต่อสู้นี่เข้ากระโดงคางน็อกมาแล้วด้วยนะครับ
เอาละครับรอจังหวะครับดาราเอกครับโอ้โหซ้ายขึ้นหน้าเลยครับนี่คือหมัดเด็ดเลยครับ
เป็นมวยขวาแต่ว่าฮุกซ้ายแม่นนะครับ แม่ลูกนี้ลูกเก่งของขาวผ่องสิทธิชูชัยนะครับ หลอกหมัดฮุกซ้ายหน้า ปรับล่างเอาครับผ่านไปได้ครับ
โอ้
ลืมไปก่อนครับเควินกลับมาแก้ตัวใหม่ยกหน้าครับ
ผ่านยกแรกไปครับกับ1นับของดาราเอกครับ หมัดฮุกซ้ายครับแผลงฤทธิ์เข้าไปเต็มกรามของเควินจอลเลียสครับ เดี๋ยวต้องไปดูภาพช้าครับน่าจะฟื้นเลยแหละครับทางด้านของเควินจอลเลียสครับ ฟิตซ้อมมาดีครับ
ดูนะครับเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับเปรี้ยง <laughs> จะท้ามาดีดกะโหลกครับ รู้แก้วแล้วครับเควินตั้งป้อมรออยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายนี่ครับหลอกครับ โอ้หมัดเหล็กจากเมืองตรังคลอสสั้นๆครับกระตุกหัวไหล่ครับ แม่ลูกนี้ลูกเก่งของครูเท่าชนะซับแก้วเลยครับสอนให้เขาทรายกาแล็กซี่ครับต่อยหมัดซ้ายกระตุกแบบนี้นะครับ นี่ครับมวยไทยนี่ดึงนิดเดียวโยกนิดเดียวครับนี่เข่าลอยครับ
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าน็อกได้นี่อาจจะซินนี่มอบให้เลยนะครับ 10,000 บาทนะครับ ก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับสำหรับดาราเอกครับหรือว่าจะเป็นเควินจอเลียสก็ได้ครับ แต่การคอเข่าลอยศอกกลับนะครับรับ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางรับ 30,000 บาทจากแอนเดอร์ซินครับ
เดินหน้าต่อไปครับเมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้ครับ คู่สุดท้ายประจำค่ำคืนนี้เสาร์หน้าก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ 19 นาฬิกา โอ้ยอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้ โห
มาฮุกซ้ายทีเดียวครับ ไปพะวงขวามากจนเกินไปนะครับ ต้องไปยืนมุมกลางนะครับ เป็นนับ8ครั้งที่2ครับในยกนี้ โอ้โห
โอ้ไม่น่าปล่อยแล้วครับตอนนี้ครับเดินหน้าลุยแหลกแล้วครับดาราเอกครับ
เอาครับต้องล็อกไว้แน่นๆครับเควิน ประคองตัวให้รอดก่อนนะครับ ดึงสติกลับมา โอ้ไปพะวงขวาแล้วก็เจอซ้ายนะครับยกแรกก็โดนครับยกนี้ก็โดน
โอ้ตอนนี้พะวงไปหมดแล้วครับทั้งแข้งทั้งหมัดครับ ต้องรวบมาเกาะในไว้ครับ ต้องให้หายมึนซะก่อน ดูครับจะเปิดเกมยังไงครับดาราเอกเดินเข้าไปโอ้แข้งซ้ายนำ ยังไงครับ เควินจอเลียส รับอะไรดี
แม่ ดึงสติโอ้โหเจออีกแล้วครับแก้ไม่ตกจริงๆครับแก้ซ้ายหน้าไม่ตกครับโอ้โหเตะเข้าหน้าครับหล่นไม่หล่นครับ แม่ก้านคอไปโอ้เรียบร้อยครับไม่ต้องนับแล้วครับอวยพรเขียวกุ้ง โอ้ ฮุกซ้ายน่ากลัวมากครับ อ้าวครับไม่ต้องห่วงครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับดาราเอกช่วยไม่ได้ครับถอยออกมาครับ ไม่เป็นไรครับจบแล้วครับเกมการต่อสู้จบแล้ว แล้วเควินเอกก็ฟื้นแล้วนะครับ ฮุกซ้ายทีเด็ดจริงๆครับ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ครับพอดีคำพอดีแข้งครับ165
โอ้หลังจากที่ไม่ชนะน็อกมานานครับวันนี้กลับมาได้แล้วครับสำหรับดาราเอกเรโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตครับไปดูภาพช้าครับ
แม่ โอ้โหดูครับฮุกซ้ายแม่นๆนี่ครับ บิดสะโพกกระตุกหัวไหล่ครับแม่ ลงจังหวะพอดีครับ เป็นมวยขวาที่ฮุกซ้ายได้สวยงามครับนี่ครับ ลูกคอร์สสั้นๆครับ ต้องหัดต่อยมวยหมัดแบบนี้เยอะๆครับนักมวยไทย ดาราเอกนี่ใช้อาวุธได้ครบเครื่องครับ เควินก็พยายามเต็มที่แล้วครับดูครับ แม่เจอเข้าไปหมัดแรกก็ขาสั่นแล้วครับคุณมารุต
แล้วดูครับเดี๋ยวดูซ้ายอีกทีนึงครับเตะนำไปก่อนครับโอ้โหนี่แทบจะร่วงเลยครับอีกลูกหนึ่งติดการแล้วก็ดูหมัดซ้ายครับ โอ้โหซ้ายมั่นจริงๆครับหมัดหน้าของดาราเอก นี่ครับเมาเลยครับ
แม่พยายามจะกัดฟันบวกเหมือนกันครับแต่ว่านี่ครับเจอแข้งครับอีกครับ2 ดอกครับนี่ขนาดติดกาดติดนวมนะครับ แขนท่อนแขนขวานั้นหมัดไปกระแทกหน้าครับแม่อวยพรเขียวกุ้งช้อนศีรษะเอาไว้ครับโชคดีว่าศีรษะไปพาดเชือกเส้นแรก อ่ะพบคุณกายครับ
โอ้โห วันนี้มาโหดจริง ๆ เลยนะฮะ แสดงว่าฟิตซ้อมมาเต็มพิกัด And your winner by way of technical knockout, the red corner ดาราเอก Revolution มวยไทยภูเก็ต โอ้สุดยอดเลยนะฮะ มีน้ำใจนักกีฬาด้วย แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับเควิน
มวยไทย Super Champ